ด่วน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเงินโอนรวมทั้งหมดกี่บาท ผู้สูงอายุผู้พิการรับเงินเพิ่มอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ให้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยวงเงินจะถูกโอนเข้าในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกหก รายละเอียดวงเงินแต่ละกระเป๋ากำหนดไว้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกคน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ต่อไปวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉพาะผู้สูงอายุ จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เพิ่มเติมอีกคนละ หนึ่งร้อยถึงหกร้อย บาท ซึ่งจะจ่ายเป็นงวดสุดท้ายแล้ว โดยผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยจะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา หก เดือน โดยแบ่งรอบการโอนตามวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุ ซึ่งในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินเพิ่มคือ ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินเพิ่มคนละเท่าไหร่นั้น ก็จะขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุ ดังนี้ เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับสิทธิ์เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับสิทธิ์เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับสิทธิ์เดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก ได้รับสิทธิ์เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับสิทธิ์เดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองร้อย บาท เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ได้รับสิทธิ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อย บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ต่อไปวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อน จึงจะได้รับสิทธิซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ แปดร้อย บาทโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ทุกวันที่ สิบ ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทโอนเงินทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก